สวัสดีครับเบนนะครับ วันนี้เรามาพบกับรายการข่าวฟุตบอลรอบวันอีกแล้ว ลิเวอร์พูลตั้งราคาขายมินามิโนะแล้ว ทาคูมิ มินามิโนะ ยอดดาวยิงทีมชาติญี่ปุ่นของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูล เตรียมเก็บข้าวเก็บของออกจากแอนฟิลด์ในซัมเมอร์นี้ โดยทางสโมสรลิเวอร์พูลประกาศอย่างเป็นทางแล้วว่าจะปักป้ายขายนักเตะชาวญี่ปุ่นรายนี้ โดยเขาตกเป็นข่าวอย่างที่ลิเวอร์พูลจะทำการโละนักเตะออกจากทีม เนื่องจากการลงสนามของเขามีเพียงน้อยนิด โดยเจ้าตัวได้ลงเล่นในศึกฟุตบอลถ้วยของอังกฤษเป็นหลัก ทั้ง FA คัพและคาราบาวคัพ ก่อนหน้านี้ดาวเตะวัย 27 ปี ซึ่งหงส์แดงดึงตัวมาจากทีมเรดบูลซาลซ์บวร์กในปี 2019 โดยการฉีกสัญญา 7.25 ล้านปอนด์ เคยถูกปล่อยให้เซาท์แฮมป์ตันยืมตัวเมื่อกุมภาพันธ์ 2021 โดยเขาลงเล่นให้นักบุญ 10 นัด ก่อนจะกลับคืนสู่ลิเวอร์พูล และกลายเป็นดาวซัลโวในศึกฟุตบอลถ้วยของสโมสรเมื่อซีซั่นที่ผ่าน ซึ่งหงส์แดงลิเวอร์พูลได้แชมป์คาราบาวคัพ เขาซัลโวไป 4 ประตู และยิงในศึกเอฟเอคัพไป 3 ประตู แต่สำหรับศึกพรีเมียร์ลีก พ่อค้าแข้งชาวเมืองปลาดิบได้ลงบู๊เมื่อซีซั่นก่อนเพียง 11 นัด โดยลิเวอร์พูลคว้ารองแชมป์ด้วยการเก็บแต้มน้อยกว่าแมนซิตี้แค่ 1 คะแนน จนในที่สุด BBC สำนักข่าวดังรายงานว่าทีมลูกหนังแห่งเมอร์ซีไซด์ปักป้ายขายราคาของเขาเอาไว้ที่ 17 ล้านปอนด์ และได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วย ไม่ว่าจะเป็นเซาท์แฮมป์ตัน วูล์ฟแฮมป์ตัน ฟูลแลม ลีดส์ยูไนเต็ด รวมถึงโมนาโก สโมสรชื่อดังในลีกฝรั่งเศสอีกด้วย โดยรวมแล้วดาวเตะชาวอาทิตย์อุทัยลงเล่นให้หงส์แดงไปทั้งสิ้น 55 นัด และซัลโวประตูไป 14 ประตูทุกรายการ